วันนี้พวกเรามานำเสนออุปกรณ์แท่นยืนกายบริหารครับ มาดูฟังก์ชันแรกของเรานะครับ
สำหรับฟังก์ชันแรกนะคะ คืออุปกรณ์แท่นยืนค่ะ ซึ่งอุปกรณ์แท่นยืนนี้สามารถช่วยให้พนักงานออฟฟิศหรือผู้ที่นั่งทำงานบ่อยๆใส่ส้นสูงบ่อยๆจะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณฝ่าเท้า ส้นเท้า น่องขา บริเวณสันคอบริเวณไหล่หลัง และนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฟังก์ชันที่ 2 นี้ก็คือแท่นนวดกดจุดบนฝ่าเท้านะครับ จะช่วยในการบริหารบริเวณฝ่าเท้า ปรับอุณหภูมิในร่างกาย ดูแลในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตของเลือดได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเท้าของเรานั้นถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมของระบบประสาททั้งหมดในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูก ปาก ตับ ไต ม้าม และปลายประสาทที่สำคัญนั้น มันจะมีตำแหน่งที่แน่นอน และเราก็เรียกว่าจุดสะท้อนกลับนั่นเองครับ ฟังก์ชันที่ 3 ก็คือแท่นหมุนครับ ครับฟังก์ชันนี้จะช่วยในการบริหารบริเวณสะโพก บริเวณข้อขา บริเวณต้นขา และก็บริเวณแขนได้อีกด้วยครับ และฟังก์ชันที่ 4 นะครับจะเป็นฟังก์ชันของยางยืด ซึ่งยางยืดนี้จะช่วยในการกระชับบริเวณกล้ามเนื้อแขนบริเวณไหล่หลังครับผม อุปกรณ์ของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ 4 กิโลเท่านั้นครับ สามารถที่จะ พกพาไปไหนได้สะดวกสบาย เพราะอุปกรณ์ของเราใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายสะดวกราคาประหยัด ต้องอุปกรณ์แท่นยืนกายบริหารครับผม
การต่อยอดทางธุรกิจนะคะ เรามีแนวโน้มว่าเราจะสามารถทำให้มันเป็นสามารถพับเก็บได้และสามารถแยกชิ้นส่วนได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีความต้องการที่จะไปเผยแพร่ตามชุมชนต่างๆ ให้คนในชุมชนได้มีการออกกำลังกายโดยอุปกรณ์เทคนิคกายภาพบำบัดค่ะ